สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะพามาชมต้นตาลโตนดและเมฆสวยๆนะคะ ปลูกเป็นทิวแถวแบบนี้นะคะ บรรยากาศกลางทุ่งนาบ้านเราช่วงนี้ก็ไม่ได้เพาะปลูกอะไรนะคะ เพราะแห้งแล้งมากมาย ดูท้องฟ้าสดใสสุดๆ ตาลโตนดก็เป็นของดีของตำบลเรานะคะ คือมีปัจจุบันก็ยังมีมากอยู่นะคะ ก็คืออายุของเขาค่อนข้างยืนยาว แล้วก็ผลผลิตก็คือน้ำตาลนั่นเอง บรรยากาศรอบๆก็แห้งแล้งพอสมควร แล้วก็ด้านนู้นๆนะก็เป็นเขาสัพยานะคะ เขาในตำนาน เขาสัพยาก็เป็นเขาในโบราณคดีนะคะ เกี่ยวกับหนุมานเคยยอดเขามาวางไว้นะคะ ก็ชื่อเป็นเขาสัพยา มีต้นสังกรณีนะคะ ในการรักษาโรค ปัจจุบันต้นสังกรณีนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เป็นไม้ทางประวัติศาสตร์ชาติไทย แล้วก็รักษาโรคได้จริงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเก็บฟางข้าวกันค่ะ เอาไว้ทำปลูกพืช ช่วงฤดูร้อนนี้เราก็จะใช้ฟางข้าวในการปลูกโปะด้านบนของต้นไม้นะคะ เพื่อที่เราเพิ่มความชุ่มชื่น นี่ก็เป็นฟางข้าวนะคะ ที่เราจะมาเก็บ คือผุพร้อมทำปุ๋ยได้เต็มที่นะคะ ผุจริงๆ เพราะผ่านความร้อน อันนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ